สัปดาห์นี้นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็จะมีโปรแกรมลงทำการแข่งขันฟุตบอล FA ครับนะครับซึ่งถือเป็นเกมนัดสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะครับซึ่งนัดนี้นะครับสำหรับผมก็ถือว่าเป็นนัดชี้ชะตาเอริกเทนฮากเลยนะครับจะอยู่หรือจะไปก็น่าจะอยู่ที่เกมนี้แหละครับถ้าสมมติแพ้แมนซิตี้นะครับโอกาสสูงมากครับที่เทนฮากจะโดนปลดนะครับและในตอนนี้นะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาเอริกเทนฮากก็มีการให้สัมภาษณ์กับสื่อเหมือนกันครับสื่อไปถามว่าอนาคตของคุณต่อไปจะเป็นอย่างไรบ้างเทนฮากก็บอกว่าตอนนี้นะครับผมขอไม่พูดถึงเรื่องนี้นะครับเพราะว่าสมาธิทุกสิ่งทุกอย่างของผมอยู่ที่เกมวันเสาร์นี้ถ้าทีมชนะทุกอย่างก็จะไปตามโปรเจกต์เหมือนเดิมเลยครับนี่คือบทสัมภาษณ์ของเอริกเทนฮากนะครับก็ต้องมารอดูกันนะครับว่าจะเป็นอย่างไรแต่อย่างไรก็ตามครับเหล่าบรรดากูรูจากต่างประเทศนะครับตอนนี้เขาก็ได้มีการออกราคากันแล้วนะครับสำหรับเหล่าบรรดาตัวเต็งกุนซือที่จะมารับงานต่อจากเอริกเทนฮากครับมีการคาดการณ์กันต่างๆนานาครับว่าจะเป็นใครกันบ้างในคลิปนี้ใครเป็นตัวเต็งกันบ้างนะครับไปดูกันเลยครับ สำหรับกุนซือคนใหม่นะครับที่จะมารับงานต่อจากเอริกเทนฮากในการเป็นกุนซือของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเหล่าบรรดากูรูเขายกให้ทางโปเชติโน่คือเต็งหนึ่งนะครับสำหรับโปเชติโน่ครับล่าสุดก็เพิ่งแยกทางกับเชลซีไปแบบสดๆร้อนๆนะครับถามว่าโอเคไหมสำหรับผมถ้าในเรื่องของการคุมทีมสไตล์การเล่นไม่ติดนะครับถ้าสามารถทำแมนยูแล้วก็เล่นเกมรุกมันเหมือนตอนที่เขาปั้นสเปอร์ในยุคหนึ่งนะครับที่ปั้นแฮร์รี่เคนคริสเตียนอีริกเซนนะครับเดเล่อันลี่แล้วก็มีซอนฮึงมินอีกคนหนึ่งครับก็ถือว่าเป็นทีมที่เล่นเกมรุกได้สนุกเลยครับแต่อย่างไรก็ตามครับพอเขาย้ายไปคุมทีมอย่างเปแอสเชครับก็เสียรังวัดไปพอสมควรเหมือนกันครับมีฤดูกาลหนึ่งที่พลาดการคว้าแชมป์ไปนะครับส่วนการคุมเชลซีก็ถือว่าอาจจะยังไม่รู้ผลสำหรับผมนะครับเพราะว่าช่วงท้ายฤดูกาลฟอร์มก็เริ่มดีขึ้นมานะครับแต่เชลซีด้วยมาตรฐานที่ของเขาสูงจริงๆครับเชลซีก็บอกว่าผลงานแค่นี้ก็อยู่ต่อไม่ได้แล้วครับถามว่ามาคุมแมนยูโอเคไหมก็อย่างที่บอกไปนะครับเรื่องรูปแบบการเล่นไม่ติดนะครับแต่ติดเรื่องเดียวก็คือเรื่องวาสนานะครับครั้งหนึ่งครับก็เคยพาสเปอร์เข้าชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาแล้วนะครับแต่ก็ไปพลาดท่าแพ้กับลิเวอร์พูลไปในเกมนัดชิงนะครับผมก็มองว่าเหมือนดวงของโปเชติโน่ครับมันไม่ค่อยถูกกับการคุมทีมในอังกฤษสักเท่าไหร่นะครับในเรื่องของการคว้าแชมป์นะครับแล้วก็พาเชลซีฤดูกาลนี้เข้าชิงคาราบาวครับกับลิเวอร์พูลก็พลาดแชมป์มาอีกครับดังนั้นเรื่องวาสนานี่ผมว่าก็สำคัญเหมือนกันนะครับดังนั้นถามว่ามาคุมแมนยูโอเคไหมไม่โอเคเท่าไหร่นะครับสำหรับทางเต็งหนึ่งอย่างมาริซิโอโปเชติโน่นะครับ ขยับมาที่เต็ง2กันบ้างครับเต็ง2คือคนนี้นะครับนั่นก็คือคีแรนแมคเคนนานะครับคนนี้นะครับผลงานฤดูกาลที่ผ่านมาก็เป็นกุนซือที่สร้างเซอร์ไพรส์เลยนะครับสามารถพาทีมม้าขาวอิปสวิชครับเลื่อนชั้นจากเดอะแชมเปี้ยนชิพขึ้นมาสู่พรีเมียร์ลีกได้อีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งแรกในรอบ 20 กว่าปีครับก็ผลงานโดดเด่นแหละครับแต่อย่างไรก็ตามครับการคุมทีมในเดอะแชมเปี้ยนชิพกับการคุมทีมใหญ่อย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมันแตกต่างกันลิบลับเลยนะครับขนาดกุนซือที่ว่าโปรไฟล์เหมือนว่าจะดีนะครับอย่างทางเอริกเทนฮากเข้ามาคุมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ถือว่ายังลำบากเลยครับโชเซ่บุนโยหลุยฟันเกา เดวิดมอยอะไรต่างๆครับผมก็เลยมองว่ามันจะเป็นก้าวกระโดดที่เกินไปนิดนึงนะครับถ้าแมคเคนนาอยู่ๆไปคุมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลยนะครับก็เป็นตัวเลือกที่ผมรู้สึกว่าไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นักนะครับในเต็ง2อย่างแมคเคนนาครับ ส่วนเต็ง3นะครับตอนนี้เป็นทางโทมัสทูเคิลนะครับคนบนขวาสุดนั่นแหละครับเป็นเต็ง3นะครับโทมัสทูเคิลนะครับผลงานฤดูกาลที่ผ่านมาถือเป็นฤดูกาลที่ล้มเหลวมากๆเสียรังวัดไปพอสมควรเลยครับในการคุมทีมบาเยิร์นมิวนิกนะครับอุตส่าห์ซื้อนักเตะอย่างแฮร์รี่เคนไปร่วมทีมนะครับแต่บาเยิร์นฤดูกาลนี้ไม่ได้แชมป์เลยแม้แต่รายการเดียวนะครับมีหนำซ้ำนะครับในบุนเดสลีกาเยอรมันจบอันดับที่3ด้วยนะครับถือว่าเป็นผลงานที่น่าผิดหวังสุดๆนะครับนั่นก็เลยเป็นเหตุทำให้เขาต้องแยกทางจากบาเยิร์นมิวนิกครับแต่อย่างไรก็ตามครับเรื่องรูปแบบวิธีการเล่นนะครับก็ถือเป็นบอลที่เล่นเกมรุกสนุกเลยครับบอลของทูเคิลครับแต่เก่งในบอลถ้วยแต่ถ้าเกิดบอลลีกครับผมก็มองว่าถ้านับเฉพาะบอลลีกอย่างเดียวโทมัสทูเคิลก็ยังยากนะครับโอเคถ้าเกิดสมมุติจะเน้นในเรื่องของบอลถ้วยก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจแต่ถ้าเกิดจะเน้นแบบบอลถ้วยด้วยแล้วก็ผมก็มองว่ายังยากอยู่นะครับสำหรับทางโทมัสทูเคิลที่จะพาแมนยูกลับสู่ความยิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งครับดังนั้นตัวเลือกนี้ก็ไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่ละครับ สำหรับเต็ง3ร่วมนะครับก็เป็นพ่อหนวดคนนี้แหละครับนั่นคือโรเบโตเดอแซบี้นะครับกุนซือของไบรตันนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับทางเดอแซบี้ครับถามว่าคุมไบรตันมันไหมก็ฤดูกาลที่แล้วทำผลงานได้ดีเลยนะครับแต่อย่างไรก็ตามฤดูกาลล่าสุดก็ด้วยปัญหาการบาดเจ็บการขายตัวนักเตะไปก็ทำให้ฟอร์มของไบรตันไม่ค่อยเปรี้ยงปร้างเท่าไหร่นักนะครับแล้วก็ในเรื่องของโปรไฟล์ครับผมว่าอย่างเดอแซบี้ครับกับแมคเคนนาผมว่าคล้ายๆกันนะครับคือจะก้าวกระโดดไปนิดนึงถ้าเกิดอยู่ๆก้าวขึ้นไปคุมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลยซึ่งดูจากนักเตะภายในทีมณเวลานี้นะครับมันก็คงจะยากมากๆครับที่จะพาแมนยูกลับสู่ความยิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งครับดังนั้นในรายของเดอแซบี้ผมก็ยังมองว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับถ้าจะมาคุมทีมถอดจากเอริกเทนฮากครับ ส่วนเต็ง5ตอนนี้นะครับเป็นทางแกเรตเซาเกตนะครับซึ่งเซาเกตก็อย่างที่เราทราบกันแล้วครับตอนนี้คุมทีมชาติอังกฤษอยู่เป้าหมายสำคัญครับก็คือยูโร 2024 ในครั้งนี้ครับถ้าไม่สามารถคว้าแชมป์ได้นะครับก็โดนปลดแน่นอนแล้วครับเพราะว่าทางทีมชาติอังกฤษชุดนี้มีผู้เล่นที่ดีๆนี่เพียบเลยนะครับยังไงก็ต้องแชมป์นะครับก็ถือว่าโอเคไหมกับแกเรตเซาเกต สำหรับผมก็มองว่า ก็ยังไม่ดีเท่าไหร่นักนะครับแล้วในรายของเซาเกตนะครับเรื่องของการมาคุมทีมเซาเกตถ้าเกิดมาคุมแมนยูได้จริงๆครับก็ต้องนู่นเลยครับกลางกลางเดือนกรกฎาคมเป็นต้นไปนะครับนั่นหมายความว่าทีมอื่นเขาออกตัวในการเสริมทัพเตรียมทีมไปหลายช่วงตัวแล้วนะครับถ้าเกิดดึงเซาเกตมาครับผมว่าเรื่องปัญหาในการเตรียมทีมการซื้อตัวผู้เล่นนะครับก็น่าจะลำบากครับดังนั้นผมว่าเซาเกตจึงไม่ใช่ตัวเลือกที่เหมาะสมกับแมนยูณเวลานี้ครับ ส่วนนี้นะครับก็คือเหล่า 5 บรรดาตัวเต็งนะครับกุนซือที่จะมารับงานต่อจากเอริกเทนฮากในกรณีที่เทนฮากจะโดนปลดนะครับ ส่วนเต็ง 6 ร่วมครับก็มีหลายคนนะครับ เริ่มที่เกรแฮมพอตเตอร์นะครับฮันซี่ฟลิกครับรูเบนอโมริมซีนิดินซีดานครับแล้วก็โทมัสแฟรงค์นะครับ5คนนี้นะครับก็เป็นเต็ง 6 ร่วมกันแหละครับ ส่วนสำหรับผมแล้วนะครับในรายชื่อกุนซืออยู่ณเวลานี้ที่มีโอกาสที่จะมาคุมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับผมรู้สึกกลับชอบฮันซี่ฟลิกมากที่สุดนะครับด้วยเรื่องของโปรไฟล์ณเวลานี้นะครับฮันซี่ฟลิกเองก็ถือว่ามีผลงานที่สุดยอดมากกับการคุมทีมบาเยิร์นมิวนิกนะครับเคยพาบาเยิร์นมิวนิกกวาดรวดทุกแชมป์มาแล้วนะครับซึ่งถ้ามองกันตรงๆนะครับกุนซือที่สามารถพาทีมคว้าทริปเปิลแชมป์ได้ใน1ฤดูกาลนะครับมันยากมากๆครับที่จะสามารถทำได้ครับมันต้องเป็นยอดกุนซือจริงๆครับที่จะสามารถทำได้ด้วยดีกรีของเขานะครับแล้วก็สไตล์การเล่นที่เล่นเกมรุกแบบมันน่าดูมากๆครับผมก็บอลของฮันซี่ฟลิกน่าจะเหมาะกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับแล้วก็ดีกรีความสำเร็จอะไรผมว่าก็ดูแล้วโง่เฮงบารมีมันน่าจะสามารถสู้กับทางฝั่งของเป๊ป กวาร์ดิโอลาพอได้นะครับน่าจะเป็นฮันซี่ฟลิกนะครับแต่อย่างไรก็ตามตอนนี้ครับฮันซี่ฟลิกเองก็คงยากแล้วครับตอนนี้ก็เผื่อเป็นเต็ง6ด้วยแล้วก็มีโอกาสสูงมากครับตอนนี้ที่ฮันซี่ฟลิกน่าจะไปคุมทีมอย่างบาร์เซโลนานะครับก็ต้องมารอดูกันครับว่าฮันซี่ฟลิกจะมาคุมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือเปล่านะครับแต่ก็คงยากแล้วครับถึงนาทีนี้แต่ถามผมอยากได้ใครมากที่สุดณเวลานี้ที่มันพอเป็นไปได้นะครับอยากได้ฮันซี่ฟลิกมากที่สุดครับ และเพื่อนๆเลยครับที่กำลังชมคลิปนี้อยู่ครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับกับกุนซือคนใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเอาเท่าที่เป็นไปได้ครับเพื่อนๆอยากจะได้ใครมาคุมทีมมากที่สุดนะครับในกรณีที่เอริกเทนฮากโดนปลดหรือคิดว่าควรจะใช้เอริกเทนฮากต่อครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับคอมเมนต์ส่งหัวใจเข้ามาพูดคุยได้เลยนะครับดูคลิปจบแล้วนะครับอย่าลืมตั้งเป็นรายการโปรดกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องโฟนตุงไว้ด้วยนะ สุดท้ายครับฝากทุกคนด้วยแล้วกันนะครับหากใครอยากจะได้รถยนต์ดีๆสักคันหนึ่งไว้ขับนะครับขอฝากนี่เลยครับ Suzuki Celerio ครับราคาพิเศษตอนนี้เริ่มต้นเพียงแค่ 319,900 บาทเท่านั้นนะครับตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษนะครับผ่อนเดือนละ 3,302 บาทนะครับสูงสุดนานถึง 99 เดือนด้วยกันนะครับโปรโมชั่นแบบนี้สุดคุ้มเลยครับตอนนี้มีจำนวนจำกัดนะครับต้องรีบหน่อยนะครับโปรโมชั่นพิเศษแบบนี้นะครับได้ตั้งแต่วันนี้ถึง 31 พฤษภาคมนี้นะครับสนใจนะครับไปได้เลยครับที่ www.suzuki.co.th ครับหรือว่าสนใจอยากจะขับรถคันนี้ดูนะครับไปได้เลยครับที่โชว์รูม Suzuki ทุกสาขาทั่วประเทศไทยนะครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับกับรถยนต์คุณภาพอย่าง Suzuki ครับ